ผมจะปรับลื่นๆเนี่ยปกติเนี่ย ผมจะตีให้ดูว่าทำไม ปรับลื่นๆทำไมมันไม่ฟู่เพราะมันมีเม็ดลาครับรอกที่มีเม็ดลาเนี่ยไม่จำเป็นต้องปรับให้มันฝืด ประเภทที่ว่าปล่อยเหยื่อตก แล้ว สปูลไม่ฟรีฟู่ไม่จำเป็นครับเพราะเราใช้นิ้วหยุดพอเหยื่อตกให้เราหยุด เดี๋ยวผมจะตีให้ดู ว่า เม็ดลามันจะทำหน้าที่ของมันเอง คือเราปรับคอนฝั่งนี้ ปรับไม่ให้สปูลคอนจำไว้นะครับ ฝั่งขวา ฝั่งซ้าย ปรับ ความหนืดของสปูล อ่ะมาดูกัน อ่ะที่มันฟู่นี่คือไม่ได้หยุดนะครับเมื่อกี้นะมันตกแล้วเหยื่อมันตกแล้ว